ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number one TGAT Eng and ALevel หนังสือพร้อมแถมฟรีคอร์สเรียนไม่มีวันหมดอายุจากครูพี่วัน
เก็งตรงหลายจุด
ออกเหมือนที่พี่วันสอนเป๊ะ
ช่วยชีวิตไว้เยอะ
ออกตรงเหมือนที่ติว
กราบครูพี่วันเลยค่ะ ดี
ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number one TGAT Eng and ALevel
ฮัลโหลนักเรียนทุกคนค่ะ น้องๆค่ะมาเรามาถึงนะคะการเฉลยแนวข้อสอบจริง ของข้อสอบ TGAT ENG ปี หกหก อันนี้จะเป็นหัวข้อสุดท้าย เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วค่ะ ดีนะคะ อันนี้จะเป็น reading บทความที่ สาม ลูก บทความนี้จะยากที่สุดจะแซ่บที่สุดนะคะ ใครทำบทความนี้ได้สอบติดแน่นอน ทุกคนค่ะจะเห็นได้ว่าบทความเรื่องที่ สาม ค่อนข้างยาวนะคะ ตัวอักษรก็คือเบียดเวอร์นะคะก็คือเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะมีทั้งหมด สี่ ย่อหน้าด้วยกัน แต่ไม่ว่าบทความจะยาวแค่ไหน ให้หนูใช้เทคนิคครูพี่วันค่ะ แล้วหนูจะอ่านบทความอย่างรวดเร็ว แล้วก็เข้าใจเห็นภาพรวมของเรื่องแน่นอน นั่นก็คือให้น้องนะคะ นี่เลย อ่านย่อหน้าแรกทั้งหมด ส่วนย่อหน้าที่เหลือนะ เอาแค่ประโยคแรกพอเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะฮะอ่านย่อหน้าแรกทั้งหมด ส่วนที่เหลืออ่านแค่ช่วงประโยคแรกก็พอ เป็นยังไงอ่ะมาลุยกันเลยทุกคนค่ะย่อหน้าที่หนึ่งโอ้โหนะคะศัพท์จะเป็นศัพท์เฉพาะนิดหนึ่งนะคะ ใครไม่รู้ความหมายคำไหนจดลงไปเลย พี่วันเขียนไว้ให้แล้วนะคะเขาบอกว่า the Emancipation Proclamation ทุกคนค่ะสังเกตค่ะศัพท์ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง emancipation หมายถึงการปลดปล่อย สังเกตตรงตัว e ตรงนี้ลูก ex แปลว่าออก การปลดปล่อยการปลดแอกนะฮะของอะไรนะคะนี่เลย proclamation อันนี้นะคะเป็นคำนามของกริยาคำว่า proclaim ที่หมายถึงการประกาศ การประกาศนะคะนี่เลย การประกาศการปลดแอกนะฮะเฮ้ยมันคืออะไร สังเกตนะคะมันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ มันเป็นชื่อเฉพาะของบางอย่าง จริงๆ ถ้าเราอ่านไปเรื่อยเราจะรู้เลยว่าเขาปลดแอกอะไรนะฮะแต่ถ้าเกิดใครมีความรู้รอบตัวหนูจะรู้เลยค่ะ ใครได้รับการปลดปล่อยลูกนี่ค่ะ การประกาศเลิกทาสนั่นเองค่ะอ่านะคะพี่วันเขียนความหมายไว้ให้แล้วแต่ถ้าเกิดไม่รู้เดี๋ยวอ่านได้เรื่อยหนูจะจับจุดได้เลยนะคะ เอาเป็นว่ากำลังพูดถึงการประกาศการเลิกทาส is one of the most significant document ไอ้เจ้าการประกาศเลิกทาสอะค่ะ เป็นนะคะหนึ่งในเอกสารค่ะ document ที่สำคัญมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานะ in American history เนี่ยหรอไหมไอ้เจ้าประกาศอิสรภาพของทาสเนี่ยนะคะเป็นเอกสารที่สำคัญมากนะคะเขาบอกว่าวันที่หนึ่งนะคะมกราคมปี หนึ่งแป แปดหกสาม นะคะประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นค่ะ ได้ sign ก็คือได้ลงนาม ไอ้เจ้าประกาศอันนี้นะคะแล้วก็ได้ทำการ declare declare แปลว่าประกาศค่ะ ประกาศว่าอะไร keyword อยู่นี้ค่ะ all slave ค่ะทาสทั้งหมดอ่าเอาแล้วค่ะทาสทั้งหมดที่อยู่ใน Confederate State ที่อยู่ในสมาพันธรัฐของเขา were to be set free เอาเป็นว่าทาสทั้งหมดค่ะ จะได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระ set free นั่นเอง เห็นไหมเออ จับจุดได้เลยกำลังพูดถึงทาสแล้วก็เราจะปลดปล่อยทาส set free เขาบอกว่า this proclamation การประกาศนี้ค่ะ was a turning point เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะคะในการ fight ในการต่อสู้กับอะไร ในการต่อสู้กับ slavery ก็คือการมีทาสอยู่ในสังคมหรือในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะและก็เป็นอะไรลูกเป็น a momentous event เป็นเหตุการณ์แบบ momentous เลย ก็ต้องเป็นเหตุการณ์สำคัญใช่ไหมปลดแอกปลดปล่อยทาสก็ต้องเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานั่นเอง ฉะนั้นอ่านย่อหน้าแรกเห็นภาพเลยค่ะกำลังพูดถึงศัพท์เฉพาะนิดนึง Emancipation Proclamation สังเกตตัวพิมพ์ใหญ่เป็นชื่อเฉพาะนิดนึง แต่ไอ้เจ้าประกาศนี้ค่ะ มีการ declare ว่าทาสทุกคนจะ set free to be set free ก็คือได้รับการปลดปล่อยนั่นเอง อันนี้คือย่อหน้าที่หนึ่ง ที่เหลืออ่านแค่ประโยคแรกพอ อ่ะ มาดูค่ะ เขาบอกว่าไอ้เจ้าประกาศเลิกทาสตรงนี้ค่ะ did not immediately free all slaves in the United States นะคะไอ้เจ้าประกาศเลิกทาส did not did not แปลว่าไม่ ไม่ได้ฟรี ไม่ได้ปลดปล่อยทาสทั้งหมดในทันทีเนื้อออกไหมสมมติทาสมีล้านคนนะคะ เลิกทาสทั้งหมดไม่ใช่แบบนั้นคำว่าได้นะคะทำแบบทันทีทั้งหมด did not immediately free all slaves ไม่ได้ปลดปล่อยเลิกทาสทั้งหมดอย่างทันที but it was an important step แต่มันเป็นก้าวสำคัญเล็กๆนะฮะในการ ending slavery ในการยุติการมีอยู่ของทาสนั่นเอง ก็คือค่อยๆ ปลดปล่อยนั่นเอง ประมาณนี้ค่ะ อ่านแค่นี้พอ ทีนี้ทุกคนค่ะย่อหน้าที่ สาม เขาบอกว่าอับราฮัมลินคอล์นค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็คือเป็น the president เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้น ได้ทำการนี่แหละค่ะ made several statements ได้ทำการออกมาแถลงถ้อยแถลงเนี่ยเยอะแยะเลย แล้วก็ได้ออกมา speech ก็คือกล่าวสุนทรพจน์มากมายนะฮะเกี่ยวข้องกับปัญหาของ slavery แล้วก็ civil war civil war ก็คือสงครามการเมือง ก็คืออับราฮัมลินคอล์นนะคะได้ออกมาพูดเยอะแยะเลย เอาเพราะประเด็นอยู่นี้ค่ะนะฮะ one of his most famous speeches หนึ่งในสุนทรพจน์ที่ดังที่สุดของเขา ที่ได้พูดนะฮะในเดือนเออพฤศจิกายน เขาบอกว่านี่ค่ะ เขาได้เน้นย้ำถึงการ sacrifices การเสียสละของเหล่าทหารในสงครามอ่านะฮะได้พูดถึงการ sacrifice การเสียสละของเหล่าทหารในสงครามนะฮะและได้พูดอีกด้วยเป็นเครื่องหมายคำพูดว่า Government of people รัฐบาลของประชาชน by the people โดยประชาชน for the people เพื่อประชาชนอ่ะเอาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เตรียมออกม็อบค่ะ รัฐบาลของประชาชนโดยประชาชน เพื่อประชาชน shall not perish from the earth จะต้องไม่อะไรจากโลกใบนี้ จะต้องไม่สูญหายไม่พังพินาศไม่ตายจากไปจากโลกใบนี้นะฮะ อันนี้ต้องบอกพี่วันอ่านเกินไปนิดนึง เอาเป็นว่าอับราฮัมลินคอล์นได้ออกมากล่าวสุนทรพจน์ เกี่ยวกับการเลิกทาสเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองประมาณนี้นะฮะอ่ะไปต่อทุกคนค่ะย่อหน้าสุดท้ายเขาบอกว่าทุกวันนี้ค่ะนะฮะเจ้า The Emancipation Proclamation การประกาศเลิกทาสตรงนี้นะ is remembered ถูกจดจำนะคะว่าเป็น document เป็นเอกสารเป็นไงลูก landmark ค่ะ เป็นเอกสารแบบ landmark ปกติ landmark ก็หมายถึงสถานที่สำคัญเนาะ อันนี้ก็เป็นเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกากันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งมันเป็น symbol ค่ะ เป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์ เกี่ยวข้องกับการ struggle การดิ้นรนต่อสู้ ในแง่ของอะไรนี่ค่ะ racial equality ความเท่าเทียมกันทางเชื้อชาติ ผิวขาวผิวดำต้องเท่าเทียมกัน แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความ justice ก็คือความยุติธรรมนั่นเองคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ก็คืออ่านบทความนี้ปุ๊บนะคะโอ้โหนะคะนะคะไฟลุกเลยพูดถึงความเท่าเทียมการเลิกทาสประมาณนี้อ่ะทุกคนค่ะเราไปทำโจทย์กันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะห้าสิบหกค่ะ ก็บอกว่า which word is the closest meaning to the word momentous in the first paragraph? ทุกคนค่ะนี่เลยอันนี้เป็นการถามหา meaning meaning คือความหมาย ความหมายของคำว่า momentous ค่ะ ซึ่งปรากฏอยู่ใน first paragraph ปรากฏอยู่ในย่อหน้าหนึ่งแปลว่าอะไร ซึ่งพี่วันบอกแล้วถ้าถามหาคำศัพท์แบบนี้ ใครที่รู้ความหมาย momentous moment momentum จะแปลว่าอะไร ใครรู้ให้เล็ง choice เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่รู้เดี๋ยวเราไปอ่านไปเดาจากประโยคที่มีศัพท์นั้นค่ะ ทุกคนค่ะขอดู choice หนึ่ง momentous แปลว่าอะไร หนึ่ง adversarial คำนี้นะคะ ให้นึกถึงคำว่า adversary adversary เคยออกข้อสอบมาแล้วแปลว่าศัตรู ฉะนั้น adversarial จะหมายถึงตรงข้ามค่ะ เป็นศัตรูตรงข้าม choice ที่ สอง ค่ะ bittersweet นะคะ bitter แปลว่าขม sweet แปลว่าหวาน ถ้าเป็นรสชาติก็คือหวานอมขม หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็คือหวานอมขมกลืน ก็คือแบบสุขทุกข์คละกันนะฮะ อันที่ สาม ค่ะ straight forward straight แปลว่าตรง forward แปลว่าข้างหน้า ตรงไปข้างหน้าก็คือตรงไปตรงมา หรือจะเป็นข้อที่ สี่ ค่ะ crucial แปลว่าสำคัญนะฮะ น้องอาจจะไม่รู้ทั้งหมด อาจจะรู้เป็นบางคำนะฮะ แล้วก็อาจจะใช้วิธีการตัด choice ก็ได้นะฮะอ่ะทุกคนค่ะ ไปดูเลยค่ะ momentous แปลว่าอะไร อยู่ย่อหน้าที่ หนึ่ง อยู่ตรงไหนลูก momentous อยู่ไหนนี่เลยค่ะ พี่วันวงเลยอ่านะคะเขาบอกว่านี่เลยให้เราอ่านบริเวณที่มีศัพท์คำนั้น เขาบอกไอ้เจ้าประกาศนี้ค่ะ เป็น turning point เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ในการต่อสู้นะฮะเกี่ยวข้องกับการมีอยู่ของทาสแล้วก็เป็น momentous event เป็นเหตุการณ์แบบไหนใน history of United States ของประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ง่ายๆทุกคนค่ะ เป็นเหตุการณ์เป็นไงลูก เป็น momentous เป็น moment ที่สำคัญ เป็นเหตุการณ์สำคัญตอบอะไรลูก ตอบ crucial event ตอบข้อไหนลูก ตอบข้อที่ สี่ นั่นเองค่ะ เพราะข้ออื่นตอบไม่ได้เลย ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ศัตรู ไม่ได้เป็นเหตุการณ์หวานอมขมกลืน ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ตรงไปตรงมา ตอบสำคัญ crucial นั่นเอง อ่ะ ตอบข้อที่ สี่ จบค่ะอ่าเห็นไหม ข้อต่อไปทุกคนค่ะ ข้อที่ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ เขาบอกว่า what was the Emancipation Proclamation ไอ้เจ้า Emancipation Proclamation เนี่ยแปลว่าอะไร หรือคืออะไรนั่นเอง ไอ้เจ้าตัวนี้ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยมันคืออะไรนะฮะซึ่งเราอ่านแล้วว่ามันคืออะไร มันคือเอกสารสำคัญเกี่ยวข้องกับการปลดแอกการเลิกทาสจะตอบข้อไหน choice ที่ หนึ่ง ทุกคนค่ะ เขาบอกว่า ไอ้เจ้า Emancipation Proclamation เป็น document เป็นเอกสารอ่ะอันนี้ถูกต้อง เป็นเอกสารเกี่ยวข้องกับการ declare การประกาศนะฮะสงครามกับ Confederacy อันนี้ต้องบอกว่าผิดนะฮะ มันไม่ได้เป็นเอกสารประกาศสงครามนะฮะ อันนี้ผิดค่ะนะ มันเป็นประกาศเอ่อมันเป็นประกาศอะไรลูก เป็นประกาศเลิกทาสนะฮะ ไม่ใช่ประกาศสงคราม ข้อที่ สอง ค่ะ เป็น proclamation เป็นประกาศนะฮะที่เกี่ยวข้องกับว่า all slave ค่ะ ทาสทั้งหมด in the United States ในสหรัฐอเมริกานะคะ were to be freed จะได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระ เออ ตอบข้อนี้หรือเปล่านะหรือจะเป็นข้อที่ สาม เป็น an amendment คำว่า amendment คำนี้หมายถึงการแก้ไข เป็นการแก้ไขนะคะ U S Constitution รัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกานะเพื่อเป็นการ abolish ก็คือเป็นการกำจัดการมีอยู่ของทาส คือมันไม่ได้เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะลูกนะ อันนี้ผิด Constitution อันนี้ผิดเนื้อฮะหรือจะเป็นข้อที่ สี่ a treaty ending the civil war เป็นสนธิสัญญาเกี่ยวข้องกับการยุติสงครามกลางเมือง อันนี้ก็ยังผิดอยู่ คือข้อนี้หลายคนบอกพี่วันค่ะโอ้โหศัพท์การเมืองเยอะมาก หนูแปลไม่ค่อยออก คือเอาคร่าวๆ มันเกี่ยวข้องกับการเลิกทาส หนูต้องตอบข้อที่มันเป็นการเลิกทาสเนื้อออกไหมคำตอบที่ถูกต้องตอบข้อไหนลูก ไม่เกี่ยวกับสงครามเลยตอบข้อที่ ข้อที่ สองนั่นเองค่ะอ่าเป็นประกาศที่เกี่ยวข้องกับว่าเฮ้ยทาสอเมริกาเนี่ยจะต้อง free set free ตอบข้อที่ สอง นั่นเองเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆก็ปรากฏในเนื้อเรื่องที่เราอ่านเลยนะฮะซึ่งปรากฏอยู่ตรงย่อหน้าที่ หนึ่ง ตรงคำว่า to be set free ตรงนี้นั่นเองค่ะอ่าใช่ไหมนี่เลยนะคะทุกคนดูนะคะท่านประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นได้ลงนามในเจ้า proclamation แล้วก็ได้ประกาศว่าทาสทั้งหมดนะฮะจะได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระตรงกับเนื้อเรื่องเลย แค่หาให้เจอเนี่ยฮะอ่ะไปต่อทุกคนค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ ห้าสิบแปดก็บอกว่าคำว่า it ที่อยู่ตรงย่อหน้า สี่ refer ถึงอะไร ปกติคำว่า it เนี่ยแปลว่ามันคำว่า refer แปลว่าอ้างอิงค่ะคำว่า it ย่อหน้า สี่นะคะ fourth paragraph ย่อหน้า สี่คำว่า it เนี่ยอ้างอิงถึงคำว่าอะไร ทุกคนค่ะโจทย์ลักษณะแบบนี้เป็นการถามหาสรรพนามค่ะลูก I U V D he she it คือสรรพนาม หนูจะต้องไล่หาคำนามให้เจอ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนบอกว่า พี่วันชอบแมว พี่วันอยากเลี้ยงมัน มันที่ว่าก็คือแมว เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้ค่ะคำว่า it อ้างอิง refer ถึงอะไร เราจะต้องไล่หาคำนามที่อยู่ข้างหน้า โอเคไหมเราต้องไล่หาคำนามที่อยู่ข้างหน้าอ่ะไปดูย่อหน้าสี่กันนะฮะย่อหน้าสี่เป็นย่อหน้าสุดท้ายเขาบอกว่า ไอ้เจ้าการประกาศเลิกทาสอะค่ะถูกจดจำว่าเป็นเอกสารสำคัญในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา เป็นสัญญาณของการดิ้นรนถึงความเท่าเทียมทางเชื้อชาติและความยุติธรรม เขาบอกว่า it represent ไอ้เจ้า it ตรงนี้มันตรงนี้ค่ะ เป็นตัวแทนที่บ่งบอกถึง critical moment มันเป็นนะคะช่วงเวลาสำคัญค่ะ ที่แสดงถึงการต่อสู้ต่อการมีอยู่ของทาสแล้วก็เป็นความก้าวหน้าค่ะ progress คือเป็นความก้าวหน้านะคะที่สร้างขึ้นมาในสังคมสหรัฐอเมริกานั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เราเดาค่ะ it ที่ว่าคืออะไร คือถ้าเกิดเราไล่ไปข้างหน้านะลูก เอ๊ะมันที่ว่าคืออะไร มันที่ว่าเนี่ยนะคะ represent เป็นตัวแทนของช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ของการมีอยู่ของทาสแล้วก็เป็นแสดงถึงความก้าวหน้าด้วย มันที่ว่าคืออะไรลูก อะไรที่แบบเป็นตัวแทนบ่งบอกว่าไอ้สิ่งนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของประวัติศาสตร์อเมริกา แล้วก็บ่งบอกถึงการต่อสู้ถึงการมีอยู่ของทาสแล้วก็บ่งบอกความก้าวหน้าของชาติด้วย มันที่ว่าเนี่ยคืออะไร คือถ้าเราไล่ไปข้างหน้าเราจะเจอคำนามคำนี้ค่ะ The Emancipation Proclamation ซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องนี้เลย เป็น topic เป็นหัวข้อของเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เราตอบข้อไหนลูก ตอบข้อไหนคะอ่าข้อนี้ก็ต้องตอบข้อที่ ตอบข้อที่ สี่ นั่นเองค่ะ The Emancipation Proclamation มันที่ว่าก็คือการประกาศเลิกทาสนี่แหละ ที่ represent การต่อสู้นะคะกับการมีอยู่ของทาสประมาณนี้ ตอบข้อที่ สี่ เลยฉ่ำแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ส่วนข้ออื่นก็จะผิดไปเนาะอ่ะข้อต่อไปข้อที่ ห้าสิบเก้า ลูกขามา ห้าสิบเก้า เขาบอกว่าใน third paragraph ค่ะ ในย่อหน้าที่ สาม เขาบอกว่าคำว่า government of the people รัฐบาลของประชาชน by the people โดยประชาชน for the people เพื่อประชาชน shall not perish from the earth จะต้องไม่ถูกทำให้หายตายจากโลกใบนี้ ประโยคนี้แปลว่าอะไร ทุกคนค่ะจริงๆ พี่วันรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเดาไม่ยากเนาะรัฐบาลนะฮะของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนหมายความว่าไงเนี่ยฮะอ่ะเรามาดูกันเลยข้อที่หนึ่งค่ะ หนูสังเกตนะ มีคำว่าประชาชนเนี่ยประมาณ สาม รอบได้เนี่ย people choice ที่หนึ่งทุกคนค่ะเขาบอกว่า it refer to the principle of democracy and popular sovereignty มันนะฮะอ้างอิงถึง principle หลักการของ democracy ของประชาธิปไตย และนะฮะ sovereignty หมายถึงอำนาจอธิปไตยของประชาชนนั่นเอง เฮ้ยน้องบอก อ่ะ แกงและหนูจะรอดไหมเนี่ยทุกคนค่ะคือศัพท์ที่หนูต้องรู้คือว่า democracy ที่แปลว่าประชาธิปไตยหนูว่าใช่หรือเปล่านะหรือจะเป็นข้อที่ สอง ค่ะ It refer to the role มันอ้างอิงถึงบทบาทของประธานาธิบดีของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา พี่วันคิดว่าอันนี้ไม่น่าใช่เนาะไม่น่าพูดถึงแค่บทบาทของประชาเอ่อของประธานาธิบดีเนะฮะอันนี้มันดูแคบไปนิดนึงเนาะไม่น่าพูดถึงแค่บทบาทของประธานาธิบดี บทบาทเขาคืออะไรล่ะ มันนั่งแบบนะฮะบอก job description หน่อย ว่าต้องทำอะไรบ้าง ข้อที่ สาม ค่ะ It refer to the power of the U S Supreme Court มันอ้างอิงมันบ่งบอกถึงอำนาจของศาลสูงสุดของสหรัฐอเมริกา Supreme Court ไปถึงศาลสูงสุด อันนี้ไม่ได้พูดถึงศาลค่ะ อันนี้ผิดนะลูกนะ เออ นะฮะศาลคือพักก่อน อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ หรือจะเป็นข้อที่ สี่ It refer to the role มันอ้างอิงถึงบทบาทของ the military ของทหารในการเมืองสหรัฐ เฮ้ย มันพูดถึงทหารในการเมืองสหรัฐหรือเปล่า ทุกคนค่ะ พี่บอกเลยนะ เขาเพิ่งบอกไปว่ามันคืออะไรลูก รัฐบาลของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชน มันก็ต้องเป็นความเป็นประชาธิปไตยสิ ถูกไหมมันต้องเป็นความเป็นประชาธิปไตยเนอะไหมเออ ไม่ใช่ทหาร ทหารดูรัฐประหารเลยไม่เกี่ยวนะ ตอบข้อไหนลูก ตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะอ่าตอบข้อที่ หนึ่ง เลยนะคะ และข้อที่ หกสิบ ทุกคนค่ะ ข้อสุดท้ายหญิงเขาบอกว่า How did the Emancipation Proclamation impact slavery in the United States? เขาบอกว่าไอ้เจ้าการประกาศเลิกทาสอะค่ะนะฮะ impact มีผลกระทบต่อการมีอยู่ของทาสในสหรัฐอเมริกาอย่างไร คือถาม impact ถามผลกระทบค่ะ ผลกระทบของเจ้าประกาศนั้นมีผลกระทบอย่างไร choice ที่หนึ่งค่ะเขาบอกว่า it immediately freed all slaves in the country มันนะคะปลดปล่อยทาสทั้งหมดในประเทศโดยทันที อันนี้ถูกหรือผิดคะอ่าอันนี้ผิดลูก อันนี้ผิดค่ะ เขาไม่ได้ปลดปล่อยโดยทันที เราอ่านในเรื่องแล้วนะคะ เขาทำการปลดปล่อยทาสนี่แหละ แต่ไม่ได้ปล่อยทาสทั้งหมดทันที อยู่ตรงนี้ค่ะ did not immediately free all slaves เขาไม่ได้นะคะ ปลดปล่อยทั้งหมดในทันทีนะ ค่อยๆ ปลดปล่อย อาจจะทีละรัฐอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้ก็เลยผิดไปเนาะ ข้อหนึ่งเราก็เลยไม่ตอบนะคะ ไปต่อข้อที่ สองเขาบอกว่า it freed all slaves in the Confederate state that were under Union control มันปลดปล่อยทาสทั้งหมดที่อยู่ในสมาพันธรัฐ ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของ Union นะคะของสหภาพยูเนียนสักอย่าง อันนี้ใช่หรือเปล่า คือต้องบอกว่าอันเนี้ยต้องมีความรู้เรื่องแบบนะคะการเมืองอเมริกานิดนึง แต่เกิดใครไม่รู้ไปอ่านในบทความลูกอ่ะเรามาดูกันค่ะ เขาบอกว่ามันจะมีการปลดปล่อยนะฮะปลดปล่อยอะไรลูกอ่ะอ่านละเอียดเลย ปลดปล่อยทาสทั้งหมดที่อยู่ในสมาพันธรัฐ ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสหภาพสักอย่างของยูเนียนสักอย่าง ใช่หรือเปล่าอ่ะไปอ่านค่ะอ่าอยู่ตรงไหนในบทความคะนี่เลย เขาบอกว่าจะมีการปลดปล่อยทาสทั้งหมด แต่ไม่ได้ปล่อยทั้งหมดทันทีนะ เป็นขั้นตอนสำคัญในการยุติการมีอยู่ของทาส และเขาบอกว่าการปลดปล่อยนั้นจะใช้เฉพาะนะอยู่นี้ค่ะ จะใช้เฉพาะจะประกาศใช้เฉพาะทาสที่อยู่ใน Confederate States นะฮะที่อยู่ในสมาพันธรัฐนี้ที่ were not under union control ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของสหภาพ not under union control เนี่ยฮะคือทาสนั้นต้องไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของสหภาพ แต่โจทย์บอกจะปลดปล่อยทั้งหมดที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสหภาพ ก็เลยผิดค่ะเนี่ยฮะมันต้องมีคำว่า not ถึงจะถูก อันนี้ก็เลยผิดลูกเขาไม่ได้ปล่อยทั้งหมดที่แบบ under union control อันนี้ผิดอ่าอลังการนิดนึงค่อยๆดู ข้อที่ สาม ค่ะ it had no impact ไม่มีผลกระทบเลยอืมอันนี้คือพักค่ะ อันนี้คือเวอร์ไปหน่อย มันต้องมีผลกระทบเผลอๆเยอะด้วยใช่ไหม มันไม่มีผลกระทบเลยต่อ institution ต่อสถาบันต่อการมีอยู่ของ slavery in the United States อันนี้ผิดเพราะมันมีผลกระทบแน่นอน คำตอบตอบข้อที่ สี่ หรือเปล่า เขาบอกว่า it was a significant step นะคะเป็นขั้นตอนสำคัญนะคะไปสู่การ ending การยุติการมีอยู่ของทาสในสหรัฐอเมริกา ตอบข้อนี้ไหมตอบข้อนี้เลยค่ะ เป็นขั้นตอนสำคัญในการ ending ในการยุติการมีอยู่ของทาสในสหรัฐอเมริกา ตอบข้อนี้เลย นี่แหละค่ะ คือผลกระทบอันใหญ่หลวงนะฮะที่มันเป็นนะคะก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่ยุติการมีอยู่ของทาสนั่นเองนะฮะถามว่าอยู่ตรงไหนในเนื้อเรื่องนะคะค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆเลยนะคะอ่านไปเรื่อยๆ เราจะเห็นเลยว่ามันเป็น an important step นี่เลยค่ะนะ ending slavery ตอบตรงนี้เลย เห็นไหมตรงกับเนื้อเรื่องเลย เพราะฉะนั้นจะบอกว่าบทความนี้เนี่ยเวลาเขาถามเขาถามสลับไปสลับมา พี่บอกเลยนะ ถ้าหนูอ่านย่อหน้าแรกที่เหลืออ่านประโยคแรก ๆ คือหนูจะเห็นภาพรวมหนูจะเข้าใจเรื่องพอเข้าใจเรื่องเนี่ยหนูจะสามารถประมวลผลได้เร็ว แล้วก็ตอบได้ง่ายขึ้นเนี่ยฮะและนี่ก็คือทั้งหมด หกสิบ ข้อของการเฉลยแนวข้อสอบจริง TGAT ENG ปี หกสิบหก พี่บอกเลยข้อสอบจริงก็จะยากประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะฮะขอให้น้องๆ กลับไปทบทวนกลับไปอ่าน และใครดูมาถึงคลิปนี้ ดูมาถึงวินาทีนี้ ให้พิมพ์คำว่า สู้เว้ยเข้ามาในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้พี่วันไปแล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดี
ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number one TGAT Eng and ALevel หนังสือพร้อมแถมฟรีคอร์สเรียนไม่มีวันหมดอายุจากครูพี่วัน
เก็งตรงหลายจุด
ออกเหมือนที่พี่วันสอนเป๊ะ
ช่วยชีวิตไว้เยอะ
ออกตรงเหมือนที่ติว
กราบครูพี่วันเลยค่ะ ดี
ติวภาษาอังกฤษกับครูพี่วัน Number one TGAT Eng and ALevel
Open Durian เย้.